เลี้ยงว่ะเสียง โอ้โหเสียงเสียง
โหสุดยอดอ่ะ รูระนาดอันนี้มันเทคนิคขั้นสูงเลยเนี่ย โอ้โห พรสวรรค์ โอ้โหโน้ตไม่ครบเลยเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีตั้งหกโน้ตยังเล่นเป็นเพลงได้
แล้วเนี้ย
อันนี้มันเล่นเป็นเพลงลำบากมันมีห้าตัวเองโน้ต
ยังไงอ่ะ
มาตีเอามันอย่างเดียวนะ รู้หน่อยรูดระนาดหน่อย รูดแหม
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มันรูดระนาดได้ไงวะเนี่ย
เออว่ะก็บอกให้รูดแล้วมันรูดเฉยเลยว่ะ
อือหือ นี่มันขุนอินเนี่ย
เนี่ยที่ไปอยากซื้อให้ลูกอย่างเงี้ยแหละ
สิทธิ์ขุนอินเลยเนี่ย
เด็กมันต้องได้เล่นตีตีช่วยกันตีแล้ว